เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาตามแนวทางของปู่ขุนกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่16มิถุนายน2567งวดที่แล้วของปู่ก็คือ เขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเลขวิ่ง มาทั้งบนมาทั้งล่างเนาะพี่น้องสายวิ่งสายแล่นกับบ่ผิดหวังพี่น้องส่วนมากครบบนส่วนมากครบมันของปูกับเขา4224เนาะพี่น้องปูก็บอกอยู่ว่า คันบ่มักปูจับคู่ก็ ให้จับเอาเนาะพี่น้อง ปูจับคู่ให้ก็041511แค่นั้นนึง แต่เลขวิ่งของปูนั่น ปูให้วิ่งบนล่างเนี่ย4กับหาเน้นที่4เขาตัวเน้นพี่น้องเขาตัวเน้นที่4ส่วนหาไปอยู่หลักร้อยบนก็คือใดเนาะพี่น้องสายวิ่งสายแลนว่าผิดหวัง เห็นว่าพี่น้อง ส่วนเลขกัน เลขวิ่งของปูน2กับ4ติดกันแอด8ยนพี่น้อง ขั้นเขาจับก็ถือว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะก็เขา4224เนาะพี่น้องเอา เขาไปรับไปส้มไปเบิ่งน้ำกัน
วิ่งหากับซี่นั่นเด้
ครับเลขวิ่งหากับ4มาทั้งบนมาทั้งล่างครับ เลขวิ่งมาทั้งบนมาทั้งล่างแต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยเขาอยู่ในหนองปู42นี่
เขาอยู่
มันจับเอาวิ่งเอา เขา
คนก็ว่าได้วิ่งอยู่
โอ้ก็ได้แล้วเนาะปูเนาะเลขวิ่ง
ผู้กับผู้
เลขวิ่งมี6 ตัว
ซื้อวิ่งก็ได้อยู่
เขาอยู่ปู การนมัสการครับผม
เจริญพรเป็นจังไดมา
เอาต่องวดละปูรัฐบาลไทยต่องวด
เอาต้องวัดเด้ เอ้ยเรียกว่าสิเบิ่นก็บ่เบิ่น
ครับ บ่เบิ่น แต่เลขวิ่งเขาอยู่ปูวิ่งเขาทั้งหมดมาทั้งบนทั้งล่าง4กับ5
วันที่
16ครับ
16ละ
ครับ
16มิถุนา มิถุนายน ยอดไปหลด16มิยอ2 5 6 7ไปเลย
นี่เลขวิ่นบ่ปู
นี่
ครับ แกซี่เพิ่นไปวิ่นเรา
เขาเจ้าไปเอาจับเอา
ครับ ขั้นบ่มักปูจับให้เจ้าวิ่นเอาไหมครับ
บนรางเลขวิ่งบนราง ตัวนี้มี เก็ตมีเก็ตโตอยู่ตัวนี้มี0มี1มี2 4 5 7 8เก็ตโตอยู่เตียวนี่
ครับ บางงวดก็ห้าบางงวดก็หกเนาะปูเนาะ
เนี่ยถ้ามันสิเข้ามาไหม
ครับ แล้วแต่มันคำนวณแล้วแต่มันลงตัวตัวใด
คำนวณมาลงตัวไหนมันก็อยู่เลย เรื่องเทียมว่าหอด8ตัวจะตัดสิตัดหมองไหนแต่ว่าจับคู่ว่าหลายดิ
ครับแม่นอยู่ครับ
แต่ว่า บัดตัวจังสีมันมาหลาย
แต่ว่าเลขวิ่นจากหลายแน่
บัดจับคู่มีหน่อยๆนึงมันแฮง คันสิบ่เอาลงมันก็เขาบ่ครบมันไหม เด็กวิ่งเอาลงเลยวิ่ง วิ่งก็4กับ7
โอ้สี่ไม้บ่ปู
มาอยู่ที่เก่าละ ก็คิดว่าเก่ามันยืนมาเท่าไรจะว่า <laughs> จนหลงตอนนี้นี่มันก็แถวนี้ก็
โอ้ ครับ เก้าบาไปงวดเดียวแต่งวดมันออกกัน16 17นะปูเนาะ
แม่น
โง่ขึ้นมาอีกล่ะ
แต่ว่าแถวนี้ก็มาอยู่นี่อีกสูตรหนึ่งมาอยู่นี่
ครับ
แต่ว่าสูตรนี้บ่มา สูตรของตองวัดนี่บ่มา
เข้ามาสี่งวดไปงวดหนึ่งกลับคนมาอีก
สูตรตองวัดนี่บ่มาแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งมา นี่เก่าเขามาอยู่ มาเป็นบางสูตรไหม จับคู่08 08 17เลขเจ็ดตัวอยู่วินแต่ว่าหันจับแล้วมี6คู่หนึ่งนี่นี่ว่าหลายนี่
ครับ
จับได้6คู่หนึ่ง หันจับหมดมันก็หลายอย่างละว่ามันมาจับมาตัดออก แล้วก็4 7 4 7 5 8 ยามลอตเตอรี่มากก็บ่ได้หยังใจดอกพ่อใหญ่เพชรมันอยู่ทางในเขาเอาไปก่อนหมด ก็ได้นั่งเบิ่ง
อยู่ทางในอะไรก็มาบ่ฮอดที่ปู
มาบ่ฮอด
หมดตัวมากกันหมดก่อน
หมดตัวมักหมดก่อน เวลามาคันก็เอาบ่ได้ มันจะบอกหมู่ สามตัว
สี่
4 5 8 5 8 5 4 7
โอ้เด่นที่47
เด่นไปเลย47นี่
คู่เดียวบ่ปูตัวเน้น
คู่เดียว
ฟาดแขนขากว่าหยัง สำหรับผู้ทุนหน่อยหาจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ47นี่ ของปูนี่เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อบนล่าง
ที่เก่าเลขวิ่งบ่ค่อยหนีดอกบางเที่ยกับ บ่ค่อยหลุดดอกเลขวิ่ง
ครับแม่นอยู่ปู นี่ FC เบิ่งของเก่าควบคู่กันไปนำนี่
เลขวิ่งเดินได้นะ เลขวิ่งไปได้เยอะ
ครับเลขวิ่งเบิ่งของเก่าเลขวิ่งของปูบ่รู้เด่นน่ะ ก็เบิ่งเลขวิ่งของปูนำเนาะปู
แม่น
เลขวิ่งถ้าบ่มักปูจังซั่นล่ะ เบิ่งของเก่าควบคู่กันไปนำคันบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอาเนาะปูเนาะ
แม่น
วิ่นเอาอยู่ใน7ตัวนั่น
เกี่ยวก้อนมันก็มี6ตัวหนึ่งมี0 มี1 มี 2มี 4มี5มี7
ครับเกี่ยวกันมี 6 ตัว มันก็เข้า42นะปูเข้า42เลขวิ่งก็4ก็อยู่ล่าง5ก็อยู่บนเนาะปู 5อยู่หลักร้อยก็ได้เงินนี่ล่ะปูวิ่
แม่น แม่น แม่นแม่น
งได้เด้ปู เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้คันบ่มักปูจับคู่ก็วิ่นเอาอยู่ในเลยล่ะ0 1 2 4 5 7 8นี่ ปูให้วิ่งบนล่างนี่ก็คือ4กับ7
เป็นคู่กอดข้อกันละคู่เก่งแต่ให้วิ่ง2ตัว
กอดข้อกันมาได้เนาะปูเนาะ
มันกอดข้อกัน
ส่วนปูจับคู่ให้กับบ่หลายคู่เด้อพี่น้องเอ้ยแค่6คู่หนึ่ง0 8 1 7 2 1 47นี่เป็นตัวเน้น แล้วก็58 78ปูเน้นให้74คู่เดียวเม็ดเดียว ส่วนเลข3ตัวก็4 5 8 5 4 7นี่เป็นตัวเน้นเนาะปูเนาะ
นั่น
5 4 7ตัวเน้นเอาพี่น้องที่ไล่ตาบัดนี้เอาของเก่าออกบัดนี้
แปดตัวหนึ่งมันแปดนี่มันมากับมันมาสามกับสามคู่กับเป็นตัวหนึ่งก็สิเป็นตัวเก่งได้คือกันเด็กแปด
ครับ
แต่ว่าเอาสี่กับเจ็ดลงวิ่ง แปดก็สิเป็นตัวเก่งได้คือกันอันผู้ใดอยากเอาไปแปดไปวิ่งอีกตัวหนึ่งพิเศษก็ได้ต่างหากเพราะว่ามันมาสาม
งวดนี้
ตัวมาสามคู่
งวดนี้เลขงามปู มันผมกับมักน้ำอยู่มั่นใจอยู่คิดว่าขี้เข่าขี้แตกอยู่ เนาะปูเนาะ
แม่น
เลขงวดนี้งาม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องได้แคปหน้าจอครับผมเอามันมาในแข้งปังๆกันการนมัสการครับปูขอบคุณหลายๆครับผม
เจริญก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม